วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การทำความสะอาดรีเทนเนอร์นะครับ ก็คือรีเทนเนอร์ของผมเนี่ย ตอนนี้มันมีคราบหินปูนเกาะ ซึ่งตอนแรกมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก แต่ว่า พอพักหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มลุกลามขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช้เม็ดฟู่อะไรมันก็ไม่หายสักที จะแปรงจะขูดยังไง มันก็ยังมีคราบหินปูนแบบ ที่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เรามาดูสิ คือถ้าดูหินปูนของผมตอนนี้คือแบบ
Ugh. Brother, ugh. What's that?
แบบ ไม่รู้สิไม่จะบรรยายยังไง มันสุดจะทานทนมากเลย คือดูแล้วก็แบบไม่กล้าใส่อะผมก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าใส่แน่นอน สภาพหินปูนแบบนี้ จะไปซื้อใหม่ก็ใช่เรื่องนะครับ ก็เจอในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า ให้ใช้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำอุ่น เพื่อให้คราบมันออกนะครับ ผมก็เลย ไม่มีทางเลือกละ เม็ดฟู่อะไรจะขูดจะขีดยังไงมันก็ไม่ออก ก็เลยไปซื้อน้ำส้มสายชูอสรมา แล้วก็จะมาลองดูกันว่า ถ้าแบบแช่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลย เอาไปแช่น้ำส้มสายชูประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำอุ่นอีกครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็ลองทิ้งไว้ ประมาณ 10 ชั่วโมง ตอนแรกก็กะจะทิ้งไว้แบบข้ามวันข้ามคืน แต่ว่า คืนนั้นอยากจะใส่รีเทนเนอร์พอดีก็เลย10 ชั่วโมงก็พอ พอ 10 ชั่วโมงผ่านไป ผมก็เลยไปหยิบออกมา แล้วก็ ออกมาดู แล้วก็พบว่า เฮ้ย คราบหินปูนมันหายไปเกือบหมดเลยนะ แบบ มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยอะ แบบจากคราบที่แบบ น่าขยะแขยงตอนนี้คือแบบ แทบจะหายเกลี้ยง ผมคิดว่าน่าจะหายไปประมาณ 95% เลยมั้ง รู้สึกว่ามันเป็น solution ที่เจ๋งมาก แล้วก็ มันมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่ามันเหม็นกลิ่นน้ำส้มสายชู <laughs> กลิ่นคือแบบเหม็นเปรี้ยวมาก ผมก็เลยต้อง เอาไปแช่เม็ดฟู่เพื่อล้างกลิ่นสักหน่อย ช่วยได้เยอะเลยครับ ตอนนี้ก็ กลับมาใส่รีเทนเนอร์แล้วนะครับ เพราะมันสะอาดสะอาด จากนี้ไปถ้ามีหินปูนก็คงคิดว่า จะใช้ไอ้น้ำส้มสายชูจัดการเหมือนเดิม นะครับ ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ อยากจะมาแชร์เฉยๆ